ครับเรามาดูวิธีการรวมไฟล์ PDF นะครับ เราจะไปที่ Google นะครับ เราไปค้นโปรแกรมที่ใช้ Merge PDF Merge PDF นะครับ Merge PDF ปั๊บเราจะใช้ small pdf นะครับ โอเค เลือกไฟล์ครับ จากอุปกรณ์ ปกครับปก ปกปึ๊บ นะครับ ภาษา PDF ตัวเลือก เพิ่มไฟล์จากเลือกไฟล์ ปกแล้วก็มา ขออนุญาตใช้แผนแก้ไข ปั๊บ อัปโหลด บวกเพิ่ม เลือกไฟล์ เลือกไฟล์ที่ 3 เป็น ส่วนหน้า ส่วนหน้า โอเค Open นะครับ เพิ่มไฟล์ เลือกไฟล์ เพิ่มไฟล์ครับ เลือกไฟล์ อันนี้เราเป็นแผนการสอน 18 หน่วย Open ครับ รวมไฟล์ครับ ทำการดาวน์โหลด เราจะได้ไฟล์ที่ รวมไฟล์ PDF เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ไปทำการแก้ไขชื่อ นะครับ แผนการสอนโอเค เราเก็บไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนชื่อแผนการสอนตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการส่งได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ